แกะกล่องพรีวิว Infinix Zero สามสิบ ห้า จี สวัสดีครับ ผมทีม IT Fast นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องครับ Unbox Preview นะครับ Unbox ก่อนนะครับกับ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับกับกล่องเขาที่ให้ผมมาแกะกล่อง Unbox ก่อนนะครับ มาดูรอบๆกล่อง อ่า อ่าฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ อือหือ ดูสเปค อ่า ได้เดี๋ยวนะ ผมขอดูที่ข้างหน้ากล่องก่อน นะ Infinix อ่า นอนดูดีกว่า สวยงาม อ่า จับนอน Infinix Zero สามสิบ ห้า จี นะครับ อ่า นี่นะครับ อุ้ย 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 เขาให้แรมมาที่ ยี่สิบเอ็ด เลยเหรอ อุ้ย ดูใกล้ๆอีกทีดิ โอ้ สิบสองบวกเก้านะครับ ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ แรมก็จะเป็นแรมเสมือนด้วยนะครับ อืมฮึ แล้วก็มีรอมอยู่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ อืม ตัวนี้จัดเต็มมาก เฮ้ย โฟร์ เค ผมดูไม่ผิดนะ นี่ฮะ บันทึกวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ หกสิบ เฟรม per sec ได้ด้วยครับ อือหือ กล้องหน้า อ่า เขาให้กล้องหน้ามาด้วย front camera นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า Vlog เขาเขียนว่า Vlog Camera คือ เอ่อ ไปถ่าย Vlog ได้นะครับ พวกสายคอนเทนต์นะครับ เขาทำให้สายคอนเทนต์ด้วยอ่ะ อือหือ ไม่ใช่สายคอนเทนต์ก็ใช้ได้ อ่า เอ่อ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี นะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นราคาไว้ตอนท้ายๆนะ เตรียมใจ เตรียมตัวฟังไว้เลยนะ อืม อ่า มาดูสเปคด้านหลังนะครับ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี อ่า ที่บอกไปแล้วก็คือวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ ห้า ห้าสิบ ล้านนะครับ เป็นครั้งแรกเลยอ่ะ กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านอ่ะ จัดมาได้ยังไงขนาดนี้ โอ้โห เฟรม เอ่อ มีค่า หน้าจอมีค่า refresh หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ แจ่มครับ กล้องหลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยอะไรนะ supercharge หกสิบหก วัตต์ใช่ไหม อ่า ขอดูสักไกลๆ หกสิบแปด โอ้ย ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ อ่า แล้วใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดพันยี่สิบ แล้วตัวใหม่ด้วย แล้วก็ตัวแรงด้วย โอ้โห นี่ฮะ แรมที่ผมบอกไปตอนแรก up to ยี่สิบเอ็ด กิกนะครับ ก็คือ สิบสองบวกเก้า เป็น ยี่สิบเอ็ด นะ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมมาแกะเลยนะครับ กับ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี และเช่นเดิมครับ ตัวช่วยของผมในการแกะแกะกล่อง Unbox ทุกเทปเลยนะครับ ทุกคลิปเลยก็นี่ฮะ <laughs> กรรไกรตัดเล็บนั่นเอง โอเค ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ เอ่อ คลิปบ้านๆอย่างผม <laughs> โอเค อืม กรรไกรตัดเล็บตัดไม่เข้า อ่ะ ได้แล้วครับ ขออนุญาตนะครับ โบ๊ะบ้านิดนึง ฉีกครับ ฉีกเลย เป็นไง ได้ยินเสียงไหม ชัดเจน ฉีกเลยครับ แตนแตนแตนเนี่ย อ่ะ อ่ะ แกะแล้วครับ สีอะไรเอ่ย คือที่จริงผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก บอกรายละเอียดสีตอนท้ายดีกว่า อ่ะ นี่ อุ้ย ออกทองทองอ่ะ อ่า แต่ผม อ่า เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดสีตอนท้ายนะ ในกล่องเขามีอะไรมั่งเอ่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดึงนิดนึง ปึ๊บ นี่พักไว้ อุ้ย ไฮโซมาก หรูหรามาก สีทองอ่ะ เดี๋ยวนะ วางไว้ก่อนนะ เออ วางแยกก่อน ดูในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่า ในกล่องก็จะมี นี่ unbox กันสดๆร้อนๆเลยนะครับ เข็มจิ้มซิม อ่า ที่เจออันแรกนะ ต่อมาก็จะเป็นคู่มือต่างๆนะครับ ซึ่งเราไม่ได้อ่าน <laughs> อ่า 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 แล้วก็จะมีเคสนะครับ เคส อ่า ดูเคส เคสสายเช่นเดิมนะครับ โอ้ดูตำแหน่งกล้องเขาดิ เคสก็เป็นเคสนิ่มนะ เฮ้ย เคสแบบ สัมผัสแล้วเป็นแบบของดีอ่ะ ของแพงเลยอ่ะ อ่า เคสนิ่ม ไม่ใช่เคสแข็งนะครับ เคสนิ่มนะครับ เป็นแบบ เอ่อ ของแพงเลยครับ อ่า วางไว้ก่อนนะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ไฟ ไฟ เฮ้ย หกสิบแปด วัตต์นะครับ ชัดเจนเปลี่ยนครับ Infinix ครับ ให้หัวชาร์จมา หกสิบแปด วัตต์ จะเร็วไปไหนนะพี่ อือหือ อย่างเร็ว อย่างเร็ว แล้วก็สายชาร์จแน่นอนครับ Type C แน่นอนครับ หมดแล้วครับที่ให้มาในกล่อง โอเค หมดแล้วเนาะ โอเค และต่อจากนี้เราก็จะขออนุญาตเก็บเข้าไปในกล่องแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรามาดูเอตัวเลื่อนไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราแอบไว้นิดนึง เรามาดูตัวมือถือกันเลยดีกว่า นี่ฮะ Infinix นี่เขียนไว้ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี นะครับ อ่า แกะเลยครับ ขออนุญาต เอ่อ ไถลงมา <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต ดึงดีกว่า มันค่อนข้างแน่นนะ เพราะว่าของใหม่ฮะ เขาเข้าใจเพิ่งโบบะเพิ่งแกะไปมา <laughs> โอ้โหแน่นจริงอ่ะ เออฮะ ของใหม่จริงอ่ะ เขาให้ผมมาแกะกล่องกันแบบ แรกๆเลยนะ ในในประเทศนี้นะครับ แต่แต่คลิปอาจจะลงพร้อมๆกัน โอเค นี่นะครับ ดูดู นี่นะครับ อือหือสีทอง สวยมาก แล้วก็จะมีอีกสองสีนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายคลิปว่ามีสีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูตอนท้ายคลิป เฮ้ย กล้องเขาแบบ ออกแบบมาดี ไฟแฟลชอืมโอ้ ไม่อยากจะพูดเฮ้ย มันเป็นหน้าจอแบบ โค้งนะ มี มัน สองจุดห้า ดี นะเนี่ย ใช่ไหม อ่า ไทซีอยู่ข้างล่างนะครับ แน่นอน แล้วก็ลำโพง แล้วก็ไมค์นะครับ อ้าว ใส่ซิมการ์ดอยู่นี่เหรอ เออ ยังไม่ได้ ผมขออนุญาตยังไม่เปิดเครื่อง ยังไม่อะไรให้นะ แค่ unbox ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาคลิปต่อไปเราจะมาเปิดเครื่อง แล้วก็ ลองดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นถ่ายรูปเนาะ ลองกล้องเขา คลิปนี้มาดูความสวยงาม อุ้ยลำโพง คือ Dual Speaker นะครับนี่นะฮะ ลำโพงล่างลำโพงบนนะ เสียงดีแน่นอนอย่างเงี้ยเสียงดีแน่นอน เฮ้ยแล้วเก็บงานมาดีมากอ่ะ เฮ้ย นี่มันหลักหลักสองหมื่นแล้วนะ งานเขาอะหลักแบบ ไม่ได้อวยนะ แต่ว่า คุณภาพอะ แล้วดูเคาะดูก่อน แน่นปาก แน่นปาก เออ สวยงาม เนี่ย แล้วแล้วจอเขาเป็นเหมือนเหมือน สองจุดห้า ดี เลยอะ โอเค เนี่ยนะ แล้วเนี่ยขอบกรอบเขาอะ อ่ะ กรอบเขาสวยอะ แล้วก็หลังก็สวยอะ สีให้มาดีมากอะ เหมือน เหมือนสองหมื่นอะ สองหมื่นต้นเลยอะ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม อ่า จะบอกว่าปิดคลิปก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมไป อ่า อ่ะ เผยมันนิดนึง ไม่เกินหมื่นสอง อ่า เฉลยมันนิดนึง ไม่เกินหมื่นสอง แล้วยังไงเดี๋ยวจะบอกให้อีกทีนะว่าเท่าไหร่ ในคลิปต่อไปนะ นะฮะ วันนี้ unbox กันก่อน ไม่มีอะไรมาก
ต่อไปเราก็จะมาดูสีของ Infinix Zero สามสิบ ห้า จี กันนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้าง เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ กับ Golden Hour Rome Green แล้วก็ Fantasy Purple นะครับ ก็คือสีทอง สีเขียว แล้วก็สีม่วงนั่นเองครับ
นะครับ คลิปหน้าเรามาดู การ ดูหนังฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมเนาะ อืม สวยสวย สุดยอด โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ